สโหนดังชี้18มิถุนายนวันมหาฤกษ์สารทหารแข็งแกร่งฟันทักษิณมีเกณฑ์ย้ายถิ่นแต่อาจรอดพอเพราะดิวค่ะอาจารย์พินโยค่ะได้คำนวณฤกิกยามของวันอังคารที่18มิถุนายน2567ว่าดาวอังคารเป็นดาวแห่งกองทัพค่ะและก็เป็นดาวประจำเมือง ปีนี้พระอังคารเป็นธงชัยค่ะซึ่งธงชัยก็หมายถึงชัยชนะเป็นวันที่สําเร็จและได้ผลดีนะคะให้ผลดีการเข้าไปอยู่ในที่ซึ่งศัตรูจะตั้งอยู่ไม่ได้และปรากฏว่าวันงก่าเนี่ยก็เป็นวันมหาเริกด้วยนะคะพระจันทร์เสวยเทวีเทวีเลกเป็นเลิกแห่งความสําเร็จเป็นเลิกที่ใช้ความเด็ดขาดค่ะ อาจารย์พินโยคะ่ะยังระบุบอกว่าดวงของนายทักษิณซึ่งจะถูกพิจารณาคดีม .1-2 ในวันที่18มิถุนายนนั้นเนี่ยนะคะทักษิณค่ะมีเกณฑ์ที่จะย้ายถิ่นฐานซึ่งแปลความได้ทั้งติดคุกแล้วก็เดินทางออกนอกประเทศนะคะเพราะว่าดวงชะตาของทักษิณเนี่ยมีจุดที่น่าพิจารณาอยู่2-3จุดก็คือราหูเล็งลัคนาในดวงชะตากําเนิดเรียกว่าพินทุบาทค่ะในดวงชะตากําเนิดเป็นเจ้าเรือนอริมาสถิตยอยู่ในเรือนปติ ปฏิปลว่าหุ้นส่วนผู้ครองดวงแบบนี้เรียกว่าดวงแตกในดวงชะตากำเนิดค่ะจากกรณีที่อายการสูงสุดค่ะได้สั่งฟ้องนายทักษิณชินวัตรอดีตนาย,ยกรัฐมนตรีในคดี1นสองโดยเลื่อนนัดส่งตัวฟ้องต่อศาลในวันที่18มิถุนายนนี้ก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะหลังเจ้าตัวเนี่ยแจ้งติดโควิดนะซึ่งในระหว่างนี้เนี่ยก็มีข่าวลือออกมามา,มากมายนนะบอกว่าคุณทักษิณเนี่ยจะไปพบอายการตามนัดหรือไม่หรือจะเลื่อนออกไปก่อนหรือไม่ หรือถ้าไปพบอัยการแล้วเนี่ยนะฮะแล้วก็มีการส่งฟ้องต่อศาลแล้วเนี่ยจะได้ประกันตัวหรือไม่นะฮะซึ่งขณะดเดียวกันค่ะก็มีการพิจารณาคดีที่เกี่ยวข้องกับนักการเมืองแล้วก็พักการเมืองนะซึ่งก็บังเอิญว่ามีการกําหนดวันพิจารณาตรงกันค่ะก็คือในวันอังคารที่18พิปดนฤาย,ยนนี้ก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะรวมถึง4คดีด้วยกันนะคะอันได้แก่คดีม .1 นึงของนายทักษิณน,นะคะคดีของนายเศรษฐาทวีสินคดียุบพ,พักเก้าไกลแล้วก็คดีที่สารรับนูญค่ะนัดลงมตินะฮะมาตรา,าย ลือกสวขัดรัฐนูลหรือไม่นะก็ทําให้หลายฝ่ายเนี่ยก็อดสงสัยไม่ได้ว่ามีการวางเลิกผานาทีไว้หรือไม่นะเพราะเหตุใดจึงต้องเป็นวันอังคารที่18มิถุนาย,ยน2567ค่ะซึ่งทางเว็บไซต์ผู้จัดการออนไลน์ค่ะได้มีการเยผยแพร่บทความของ,ของสองโหนดังค่ะที่มีการทำนายดวงชะตาของนักการเมืองนะโดยอาจารย์โจอานนทค่ะอาจารย์โหรวัสส์ไทยนะได้กล่าวว่าเนื่องจากดวงเมืองปีนี้ย่างเข้า243ปี ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวของทหารนะเพิ่งย้ายเข้ามาได้หนึ่งวันนะก็คือทํานายในวันที่3มิถุนาย,ยนที่ผ่านมาเนี่เองนะเขาบอกว่าอังคารเนี่ยทับลัคนาดวงเมืองจะเกิดการเผชิญหน้าแข่งขันช่วงชิงราศีพฤษภทับดาวอังคารราศีพฤษภก็หมายถึงคดีความนะอีกทั้งดวงเมืองเนี่ยโดนบีบจากดาวพระฤหัสซึ่งก็เป็นดาวกฎหมายที่ย้ายเข้ามาก่อนหน้านี้จึงส่งผลให้มีคดีความเกิดขึ้นมากมายนะจะเป็นคดีใหญ่ๆระดับประเทศพระฤหัสบีบให้พบ กะดุมพระนะ,ะซึ่งหมายถึงการเงินการคลังนั่นเองนะฮะราหูก็บีบในภพวินาศจึงจะมีคดีที่เกี่ยวกับการเงินเกิดขึ้นจำนวนมากเป็นปีที่กฎหมายเนี่ยจะเข้ามาจัดการปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศนะคะส่วนอังคารที่18มิถุนาย,ยน2567ค่ะซึ่งก็มีการพิจารณาคดีที่เกี่ยวข้องกับนักการเมืองและก็พักการเมืองถึง3คดีด้วยกันนะฮะไม่นับคดีกฎหมายเรื่องสวน,นะ,ะเป็นวันที่พระจันทร์เสวยเทวีฤกษ ถ้าการไต่สวนเริ่มช่วงเช้าคือ9้าโมงถึงเที่ยงนะพระจันทร์จะเสวยพิษครุฑโดยครุฑก็หมายถึงของสูงค่ะผู้มีอำนาจนะฮะผู้มีอนุภาพมีพลังดังนั้นเนี่ยใครไปประทะตรงนี้จะผ่านยากนะ,ะช่วงดังกล่าวเนี่ยลัคนาก็อยู่ราศีสิงห์เจอเสาเร็งรักดวงช้ำค่ะซึ่งวันที่18มิถุนายนค่ะดวงเลิกอยู่ที่ดาวอาทิตย์นะฮะดาวอาทิตย์ไปเกาะอ,อยู่ที่ราศีเมถุนถ้าขยับออกไปอีก1 2ชั่วโมงก็คือช่วงบ่ายนะ ก็จะเจอราหูเล็งลักหมายถึงว่าใครขึ้นศาลในวันนี้เนี่ยก็จะลําบากนั่นเองค่ะถ้าพิจารณาคดีในช่วงเช้าของวันดังกล่าวค่ะก็จะเจอพิษครุฑนะซึ่งหมายถึงของสูงผู้มีอํานาจนะคะดังนั้นเนี่ยใครโดนคดีช่วงนี้จะผ่านยากนะ,ะอิทธิพลของพิษครุฑ ครอบคุม1ิบองศาก็คือเกือบครึ่งวันนั่นเองนะแต่ต้องมาดูว่าดวงของคนนั้นเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะต้านทานได้ไหมช่วงอายุจรของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันค่ะในทางเลิกวันนี้เนี่ยเป็นเลิกมหาศูนย์ค่ะเป็นพินทุเลิกนะฮะโหนจะหลีกเลี่ยงการให้เลิกการเนี่ยก็คือถือว่าไม่มีเลิกมงคลแล้ววัวนอังคารเนี่ยก็เป็นธงชัยนะฮะ พฤหัสเป็นอธิบดีดังนั้นกฎหมายจะแข็งแรงแข็งแกรง่งมีอนุภาพมากอังคารเป็นธงชัยหมายถึงทหารจะเข้มแข็งอังคารโคจรเข้าราศีเมษเป็นเกษตรนะคะหมายถึงจะมีวัสนาอังคารทับอาทิตย์อังคารจึงมีความเข้มแข็งแต่ยากดังนั้นเนี่ยอย่าไปยุ่งกับเขานะ,ะส่วนด้านของอาจารย์พินโยพงษ์เจริญค่ะนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะ,ะได้คำนวณเรื่องยาม ของวันอังคารที่18มิถุนาย,ยนนะบอกว่าดาวอังคารเป็นดาวแห่งกองท้าบค่ะแล้วก็เป็นดาวประจําเมืองปีนี้พระอังคารเป็นธงชยัยซึ่งธงชัยหมายถึงชัยชนะเป็นวันที่สําเร็จและก็ให้ผลดีนะคะการเข้าไปอยู่ในที่ซึ่งศัตรูจะตั้งอยู่ไม่ได้และปรากฏว่าวันากล่าวเนี่ยก็เป็นวันมหาเลิกด้วยนะ,ะพระจันท,ทร์เ,เ,รเ,วส,เรรสวยเทวีเทวีเลิกเป็นเลิกแห่งความสําเร็จค่ะโดยพระจันทร์เสวยเทวีเลิกถึงเวลา15นาฬิกานะ,ะหลังจากนั้นเนี่ย ก็จะสวยเพชรฆาตเรกเป็นเรงที่ใช้ความเด็ดขาดค่ะดังนั้นต้องดูว่านัดพิจารณาคดีต่างๆในช่วงไหนนะซึ่งก็คิดว่าศาลน่าจะนัดพิจารณาในช่วงเช้าถึงเวลาไม่เกิน15นาฬิกา30นาทีนะคะโดยรูปโครงสร้างของดวงเรกในวันที่18มิถุนาย,ยน2 5 6 7ดวงดาวจะเรียงกันเป็นรูปร่มหรือว่ารูปฉตดน,นะคะโดยเรียงกัน6ราศีก็คือเรียงจากราศีบังกรไปถึงราศีมิถุนนะคะและมีดวงจันทร์แยกออกมาอยู่ตรงราศีตุลค่ะ ซึ่งเป็นพระจันทร์แบบนี้เนี่ยเรียกว่าพระจันทร์สันโดษนะคะพระจันทร์ก็จะมีความโดดเด่นพระจันทร์ก็หมายถึงประชาชนดังนั้นเนี่ยการตัดสินคดีความก็จะออกมาในลักษณะที่เอาใจประชาชนก็แปลกดีที่คดีความต่างๆเกี่ยวกับการเมืองเนี่ยมาตัดสินพร้อมกันในวันอังคารที่18มิถุนายนเหมือนมีคนมาวางเรื่องไว้ไม่รู้ว่าบังเอิญหรือว่าตั้งใจนะคะนอกจากนี้ค่ะอาจารย์โจ้ได้คำนวณดวงของนายทักษิณไว้ว่าทักษิณเกิดวันที่26กรกฎาคม ปี2492ตอนนี้อายุ74ปีย่างเข้า75ปีนะก็จะมีดาวใหญ่เข้ามาค่ะเสาวโคโจรเลงดาวเสาเดิมราหูโคโจรทับราหูเดิมซึ่งเป็นดาวบาปเคราะห์ทั้งคู่นะ,ะดาวพฤหัสเข้าอาทิตย์ค่ะเจอพระเกตกับมัตรยตยูจรนะคะมีดาวพุธโคโจรเข้าไปทับดาวอังคารเดิมนะ,ะดาวพุธก็หมายถึงการเจรจานะคะ แปลความได้ว่าอาจมีการเจรจาอรอบนั่นเองนะเมื่อดาวใหญ่ทับที่เดิมจึงเกิดปฏิกิริยาเกี่ยวกับเรื่องเก่าเก่ากลืนไม่เข้าขายไม่ออกแต่เขาบอกว่าปีนี้เนี่ยก็คือปี2567รนะราหูทับราหูทักษิณเนี่ยจะเสียที่ปากนะดวงแตกจะเผลอในคำพูดซึ่งอาจทำให้เสียหายได้นั่นเองนะ เขาบอกว,ว่าดวงเกี่ยวกับคดีความของคุณทักษิณเนี่ยมีโอกาสรอดพอสมควรในห้าสิบห้าสิบมีดาวพุธโคจรเข้ามาค่ะดาวพุธก็เป็นดาวเกี่ยวกับการเจรจาจึงอยู่ที่การเจรจาต่อรองนะคดีความก็มีโอกาสรอดโดยการต่อรองนั่นเองนะคะแล้วก็มีดวงของคู่ครองค้ำอยู่ด้วยนะคะขณะที่อาจารย์พินโยค่ะระบุบอกว่า,วาดวงของนายทักษิณเนี่ย ซึ่งจะถูกพิจารณาคดีม .12 ในวันที่18มิถุนายนนี้นั้นเนี่ยนะคะทักษิณก็มีเกณฑ์ที่จะย้ายถิ่นฐานซึ่งก็แปลความได้ทั้งทั้งติดคุกหรือว่าเดินทางออกนอกประเทศนะคะเพราะดวงชะตาของทักษิณเนี่ยมีจุดที่น่าพิจารณาอยู่2-3จุดค่ะก็คือราหูเล็งลงักนาเดงดวงชะตากําเนิดเรียกว่าเป็นพินทุบาทนะคะในดวงชะตากําเนิดเป็นเจ้าเรือนอริค่ะมาสถิตยอยู่ในเรือนปฏิปฏิก็แปลว่าหุ้นส่วนคู่ครองนะดวงแบบนี้เนี่ยเรียกว่าดวงแตกในดวงชะตากําเนิดนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ของหวราศสตร์ชื่อดังสองท่านนะที่มีการวิเคราะห์ดวงทักษิณว่าพรุ่งนี้เนี่ยนะคะจะเป็นอย่างไรนะัร้นเรื่องของคดีความม1 1 2เนี่ยนะคะที่กําลังมีเ,ออเขาเรียกว่าประชาชนเนี่ยก็กําลังจับตามองนะคะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นําข่าวสารและก็สารรักความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ